กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับโอช่าง โอ้ chanel นะครับผม ก็ลืมแล้วนะครับหลายหลายชื่อเกินนะ นี่นะครับผมก็มากินข้าวนะครับพี่น้อง ก็ได้ทำการมาหากินข้าวนะครับผมเจอกันว่าไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะ สองรอบแล้วนะไม่ได้กินข้าวเช้านะ นี่นะเดี๋ยวนะ ผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวนะ ดูนะลูก ก็นี่นะครับเป็น อาหาร ตอนเย็นเรานะครับ ง่ายๆนะครับ ผัดหมูใส่ คะน้าหรือเปล่าครับ ร้อน ก็ไม่รู้นะว่าจะทำคลิปอะไรเนาะ ก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองจะกินข้าวก็เลยทำ เมนู อันนี้ดีกว่าง่ายๆเนาะ กันอันนี้ก็คลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิมาด้วยครับ เผื่อว่าไม่มีโต๊ะนั่งนะครับ ในห้องมันก็จะรกๆหน่อยเนาะ ก็ไม่เห็นหน้าก็ เห็นอย่างละครึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะ อร่อย มาไวก็ ไม่มีอะไรทำนะครับเพราะว่าโรงงานก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่า โรงงานเขาจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ <coughs> ก็ ถามรุ่นพี่หรือว่ารุ่นที่ทำงานด้วยกันแล้วนะครับผมเขาก็มาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ รองานนะครับตอนนี้ รอโรงงานเปิดนะครับ ไปเช็คไปถามเขาแล้วครับเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน หมู บางๆมากเลย อร่อย อร่อย ร้อน กินร้านค้าก็ไม่ไหวนะครับกินข้าวร้านค้าก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่า ยิ่ง กินข้าวร้านค้าก็ยิ่งจ่ายตังค์เยอะนะครับ เราต้องกินอยู่ที่ห้องดีกว่า สบายใจกว่าเนาะ รอบนี้ต้องประหยัดใช้แล้วนะครับเพราะว่าช็อตมากไม่มีตังค่าห้องไม่มีอะไรเลย ขออนุญาตเดี๋ยวนะพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะ ผมก็ได้กินน้ำยี่ห้อนี้นะครับ เป็นเกลือแร่นะครับผม ขวดละ10 บาทนะ ไปหาซื้อได้นะครับตามร้านค้ามีแล้วนะครับ <coughs> มากินข้าวมากินน้ำดูผมอ่ะเหลือแต่กระดูกแล้วนะดู จอยแห้งมาแล้ว มาดูว่าจะล้มลงวันไหนนะ เอาก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ <coughs> เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็โหดูมันร้อนมากเลย ก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ติดตาม ช่างโอ นะครับ ช่างโอ chanel นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย